ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามเพจของ Revit Code Thailand นะครับรวมไปถึงห้องเรียนของ REVIT VIP และก็กลุ่มห้องคลาส VIP พันธมิตรหลาย ๆ ห้องเลยนะครับวันนี้ผมอาจารย์ใหญ่นะครับก็ เอาของมาแจกดีกว่านะวันนี้นะวันนี้ ผมแปลงรูปแบบของ fill นะครับที่เป็น fill ของงาน Revit นะครับเก็บไว้เนาะซึ่งก็จำนวนหนึ่งเนาะเดี๋ยวว่าจะแจกเดี๋ยวเดี๋ยวสอนวิธีการใช้ก่อน วิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะให้เราเข้าไป add นะครับ ตรง additional setting และก็เลือกไปที่ fill pattern นะครับ มันจะมี pattern ใน สอง รูปแบบ ซึ่งผมแปลงไว้ให้หมดแล้วนะครับ ก็มีแบบไฟล์และแบบโมเดลเนาะเวลาเรียกใช้ก็คือเอ่อ browse เข้าไปที่ draft นะครับ browse เข้าไปที่ draft กด new กด custom นะครับ แล้วก็ browse เนาะมันก็จะมีไฟล์ hatch นะครับโฟลเดอร์ที่ผมให้ไปจะมี สอง ไฟล์เป็น fill draft กับ fill model นะสองตัวนี้จริงๆ hatch เหมือนกันแต่ใช้งานแตกต่างกันตาม option ของ hatch ที่ที่ fill pattern มันแบ่งไว้นะครับ ก็คือมี drafting กับ model เนาะถ้าเราใช้ drafting เราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ของ drafting นะครับ เช่น ผมต้องการ browse folder drafting นะครับผม browse เอ อาร์ type แล้วกัน เห็นไหมมันจะมีลวดลายเกิดขึ้น เอ อาร์ type สิบสี่ ในทางกลับกันถ้าผมจะใช้เป็นโมเดลนะครับ ก็ add ไปที่ไฟล์ของโมเดลครับ เอ อาร์ สิบสี่ นะก็จะ show up ได้เหมือนกันเนาะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมา testing ดูครับว่าเวลาเรา hatch ไฟล์ออกมาเป็นลักษณะนี้เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงนะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปใช้ที่ตัวของ region เนาะ วิธีการ hatch ก็คือกด finish ถูกไหมครับ จากนั้นก็ duplicate hatch ใหม่ขึ้นมา edit duplicate นะครับเนาะ เดี๋ยวชื่อค่อยตั้ง ตั้งเป็น vertical สอง ไปก่อน จากนั้นลวดลาย hatch เนี่ย เราเรียกเข้ามาใหม่นะครับ เรา new เอ่อ custom ไป นะครับ แล้วก็ browse browse ไปที่โฟลเดอร์ของ drafting นะ ผมเรียกมาสัก รายการหนึ่งแล้วกันเนาะ เอ อาร์ ยี่สิบเอ็ด อ่า โอเค นะครับ copy นี้ไว้ด้วย เพราะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชื่อนะครับตอนหลัง เลือก เอ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เปลี่ยน rename ตรงนี้เป็น rename เอ อาร์ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับ วิธีการทำงานเป็นแบบนี้นะ กด finish เห็นไหม เราก็จะได้ hatch สำหรับการใช้งานบน Revit แล้วครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับลิงก์เนี่ย ดาวน์โหลดได้จากทางโพสต์ด้านล่างนะครับ โอเคครับ